พนักงานส่วนตำบล หรืออบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเขามีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเขาลาคลอดบุตรเนี่ยตามกฎหมายแล้วกำหนดหลักเกณฑ์ให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งในระหว่างลาคลอดบุตรเนี่ยได้กี่วัน สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ย ตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของพนักงานส่วนตำบลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ในข้อ สิบสอง พนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งผู้ใดลาให้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ในวงเล็บสองเป็นเรื่องของการลาคลอดบุตรถ้าลาคลอดบุตรเนี่ยเขาให้จ่ายเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานส่วนตำบลซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งลาคลอดบุตรเนี่ย จะได้รับเงินประจำตำแหน่งระหว่างลาได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน